คนก็ใส่หลวงพ่อนะคนหลังก็ ไปหลวงพ่อก่อนกลับ
สาธุสาธุคุณนะ ไอ้บุญ โอ้วันนี้มาใส่บาตรสามหลานยายไป
วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 15 มกราคมพุทธศักราช 2567 วันนี้เป็นวันขึ้น5ค่ำเดือน2ปีมะโรง พระทั้งหมดในวัด31รูปลงมาฉัน 24 วันนี้ งดฉัน 7 แล้วก็มีนาคด้วยนะมีนาค1คน หลวงพ่อ ได้ลงกรุงเทพแต่วันที่ 11 ลูกหลาน วันที่ 11 ไปพักที่สวนแสงธรรม วันที่ 12 ไป บิณฑบาตสวดมนต์ฉันเช้าที่โรงพยาบาลศิริราช คณะ กระดูกข้อเข่าอะไรพิติกอะไรเนี่ยแหละ <laughs> หลวงพ่อก็จำไม่ได้ แต่โอ้โห รู้สึกว่าทั้ง คณะอธิการบดี คณะบดี และก็ปรมาจารย์ รุ่นเก่าๆรุ่นเดอะไม่รู้รุ่นไหนแต่รุ่นไหนอายุ90กว่าปีรุ่นบุกเบิก มารวมกัน ทั้งใส่บาตรด้วยทั้งมาฟังเจริญพระพุทธมนต์ของพระสงฆ์ด้วย รู้สึกว่าอบอุ่นอบอุ่นล้นหลาม พี่น้องประชาชนก็ใส่บาตรโอ้โห มากมายที่ใต้ที่โรงพยาบาลศิริราชนะวันที่12เสร็จแล้วหลวงพ่อก็กลับมาพักที่สวนแสงธรรมวันที่13ก็บิณฑบาตฉันเช้าวันเสาร์ที่13นะบิณฑบาตฉันเช้าที่สวนแสงธรรม อันนี้ก็คนก็ล้นหลามเหมือนกันนะลูกหลานนะศรัทธาญาติโยม พอฉันเสร็จหลวงพ่อก็กลับขึ้นมา แล้วก็มาพักที่ วัดรวมธรรมของท่านรัตนะอำเภอเพ็ญ แล้วก็วันที่14เมื่อวาน มีคณะ ทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุน สร้างพิพิธภัณฑ์พระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นวัดป่านาคำน้อยนะเมื่อวานนี้นะ ก็มี กรุงศรีโอโต้คุณไพโรจน์ชื่นครุฑเป็นประธาน และก็อาจารย์และก็ คุณดนัยจันเจ้าชาย มูลนิธิธรรมดี เป็นประธานอีกฝ่ายหนึ่งก็มีคณะศรัทธาญาติโยมมาจากกรุงเทพ ลูกแล้วก็พวกคณะ ลูกหลาน พวก รถใช้แล้วเป็นคณะของเขาเป็นทั้งทีมเลย มามากเมื่อวาน แล้วก็พี่น้องชาวอุดรท่านผู้ว่าราชการจังหวัด อุดรก็ไปร่วมใส่บาตรตอนเช้าด้วย แล้วก็คณะ มี หัวหน้าส่วนราชการมีหลายๆท่านหลายๆคนเมื่อวานนี้ ไปใส่บาตร แล้วก็ภูมิเจ้าของพื้นที่ <laughs> อำเภอเพ็ญ ว่าผ้าป่า วัดป่ารวมธรรม วันอาทิตย์ที่14มกราคม2567แรม14ค่ำเดือน2พระร่วมงานเมื่อวาน32รูปเจ้าอาวาส12รูป โรงทานว่ามีโรงทานก็มีมากนะ โรงทานมีอยู่59โรงทาน เลี้ยงแขกคนเพียงพอเมื่อวานนะ แล้วก็ ศรัทธาญาติโยมลูกหลานก็คงอยากจะทราบเหมือนกันว่าจตุปัจจัยยอดผ้าป่าได้หลายเท่าไรเราหลวงพ่ออยู่ <laughs> หลวงพ่อก็จดมาไว้เหมือนกันนะ เจ้าภาพเขาเขียนให้หลวงพ่อนะ ยอดผ้าป่าที่วัดป่ารวมธรรม วันที่ 14 มกราคม 67 อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี ได้รวบรวมจตุปัจจัยเพื่อสร้างพิพิธภัณฑ์พระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น วัดป่านาคำน้อย อยู่ในบัญชีธนาคารกรุงศรีและก็ธนาคารกรุงเทพ ที่ยอด บอกเขียนให้หลวงพ่อนะคือ 5,071,752 บาท 26 สตางค์เมื่อวานนี้นะ แต่ว่าเป็นการประเดิม ครั้งแรก ที่เราจะสร้างพิพิธภัณฑ์พระธุดงค์กรรมฐานเนี่ยนะ สายหลวงปู่มั่น แต่เราก็ประกาศมาแล้วล่ะหลายครั้งต่อหลายหน แต่ว่าการทอดผ้าป่าเนี่ยระดมทอดผ้าป่าเนี่ยยังไม่เคยมีเป็น ท่านรัตนะ ประเดิมก่อน ที่วัดรวมธรรม เมื่อวานเนี่ยนะ แต่จตุปัจจัยก็นั่นนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็โอนเข้ามาก็มีอยู่บ้าง มีไหลเข้ามาอยู่ทะลักเข้ามาอยู่ เดี๋ยวนี้ก็ตอกเสาเข็มก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วเสาเข็มก็ตอก ลงพื้นแล้วล่ะ 1,300 ต้นเสาเข็ม แต่ก็ยังงวดสุดท้ายยังไม่ได้จ่ายยังประมาณล้านกว่าบาทแต่ตามไม่จริงงวดเสาเข็มนั่นก็เท่าไหร่มัน8 ล้านนะเท่าไหร่นะ หลวงพ่อก็ยังไม่ชัด เพราะมันรวมไปรวมมาทั้งค่าเจาะด้วยที่แรกก็ประมาณ8 ล้านกว่าเซ็นสัญญากันแต่นี่มันรวมค่าเจาะด้วยค่าอะไรด้วย แต่ก็ยังไม่ทราบอาจจะถึง10 กว่าล้านนิดต้นๆนิด จากนั้นก็พวกรั้ว กำแพง ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ พวกกำแพงพวกลานจอดรถ ที่ถนนรอบพระเจดีย์ เดี๋ยวนี้ก็ยังเหลืออยู่ พิพิธภัณฑ์ ที่เขาออกแบบพิพิธภัณฑ์และออกแบบ พระเจดีย์ ก็ออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่นี้กำลังหาวัสดุก่อสร้าง ว่าจะใช้วัสดุอะไรบ้าง เป็นเงินเท่าไหร่วันนี้แหละจะมีการประชุมที่กรุงเทพ ประชุมใหญ่แล้ววันนี้แต่หลวงพ่อก็ อยู่ทางวัด คณะกรรมการทั้งหลายเขาจะไปชุมกันว่าจะใช้วัสดุอะไร และเป็นเงินเท่าไหร่ วันนี้เขาจะประชุมกันหลายๆคณะนะ หลวงพ่อก็มีแต่คอยฟังได้เมื่อเขาประชุมกันวันนี้แล้ว ในวันต่อไปก็คงจะ ยื่นแบบ ให้กับผู้รับเหมา แล้วก็คงจะเซ็นสัญญากันคงจะเริ่มลงมือการก่อสร้าง อันนี้ก็เราเก่าให้พวกคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานได้ฟัง ว่างานของเราไปถึงไหนแล้วนะ ถ้าเราไม่พูดมันก็มิดจีรี ถ้าว่าพูดให้ฟังกันนะทุกคนก็ได้รับรู้รับทราบร่วมกันเพราะ การสร้างพิพิธภัณฑ์ก็เป็นเรื่องใหญ่พอสมควร เมื่อสร้างเสร็จขึ้นมาแล้วก็เหมือนกับเจดีย์พิพิธภัณฑ์ของหลวงตามหาบัวนะไม่ใช่ของผู้หนึ่งผู้ใด เป็นสมบัติของแผ่นดินเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนา เป็นสมบัติของชาติบ้านเมืองเหมือนกัน ผลในสุดกันนะทุกคนก็เข้ามากราบมาไหว้เป็นที่เคารพสักการะ เป็นที่เชิดหน้าชูตาของแขกบ้านแขกเมือง ถ้าผู้ใดมาก็ตามถ้าเขามาอุดรแล้วไม่ได้ไปกราบพิพิธภัณฑ์ของหลวงตามหาบัวนะ <laughs> แปลว่ามาไม่ถึงอุดร <laughs> เดี๋ยวนี้เขาว่าอย่างนั้นกันนะ แล้วก็วันปีใหม่นี่ก็แต่ละวันคนก็ไปชมพิพิธภัณฑ์เขารายงานมาหาหลวงพ่อนะบางวันก็ เกือบ 3,000 กว่าคนที่จะเข้าไปขนาดนั้นไม่ใช่ธรรมดานะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ แต่วันธรรมดาเนี่ยประมาณ 400-500 คนก็ไม่เคยขาด คนเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์หลวงตาถ้าไม่ เป็นสง่าราศีของเมืองอุดรจะว่ายังไงฮะ นี่แหละอันนี้ก็เราเล่าเก่าๆให้พวกเราทุกท่านได้ทราบนะ แต่วันนี้ถือว่าเป็นวันมงคลมหามงคล หม่อม น้ำพึ่งมาเยี่ยมเยียนวัดของพวกเรานะศรัทธาญาติโยมลูกหลาน แล้วก็เนี่ย พ่อบ้านของท่านก็หลวงตาหนุ่ยท่านก็ได้มาบวชแต่คราว ก่อนโควิดคราวนั้นก็เนี่ยหม่อมน้ำพึ่งกับคณะ ก็ได้มาบวชชีที่วัดของหลวงพ่อระยะเป็นระยะ เป็นเดือนนะ มาปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมที่วัดป่านาคำน้อย แต่จากนั้นมาท่านก็วกวนเวียน ไปมาอยู่เมื่อมีโอกาสแต่เขาเนี่ยท่านก็มาได้มา เยี่ยมเยียน ที่หลวงตาหนุ่ยที่เป็นพ่อบ้าน แล้วก็ คงจะบวชระยะสั้น ไม่นาน เพราะมีเวลาจำกัด แต่ที่ยังไงก็ตาม การบวช หลวงพ่อบอกกับพระ ลูกหลานถ้าอยู่ในเมือง ถ้าบวชอยู่ในเมือง บวชแล้วก็อยู่ในเมือง เหมือน กับคนป่วยโรงพยาบาลนั่นแหละ เดี๋ยวคนนั้นมาเยี่ยมแล้วคนนี้มาเยี่ยมนะ ก็เลยไม่ได้ภาวนา แต่ถ้ามาอยู่ในป่าดงพงไพ่ หลีกเล่นอยู่ตามลำพัง ปฏิบัติได้ศึกษาธรรมะได้ศึกษาปฏิบัติธรรมมันก็เป็นประโยชน์ต่อตนเองเป็นการพักผ่อนสมองด้วยเป็นพักผ่อนทาง ร่างกายด้วยแต่หิวไหมบางคนก็หิวนะแต่บางคนก็ไม่หิว แต่สำหรับหลวงพ่อนะทานอาหารมื้อเดียว ทุกวันในทานน้อยอีกต่างหากเพราะมันแก่นะ ทานอาหารไม่มากเหมือนแต่ก่อนมันก็ไม่หิวนะเพราะมันอยู่ตัวแล้วนะ แต่บางท่านอาจจะมีแต่ถึงยังไงก็ตาม มันก็ต้องมีหิวบ้างนะ ถ้ามีหิวก็เราก็ได้นึกถึงคนอื่นบ้าง ที่เขาหิวเป็นอย่างนี้เองเนาะแต่ก่อนเราไม่เคยหิวนะ แต่คนหิวเป็นอย่างนี้นะเพราะนั้นเราจะได้คิดช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์คนหิว เมื่อเขา มีคนหิวขึ้นมาโอ้เขาหิวนะ เขาก็มี อยู่ในที่กันดารนะเขาหิวอย่างนี้เอง เราก็จะได้ช่วยเขา หลวงพ่อว่างั้นหิวก็ดีเหมือนกันนะ มีแต่อิ่มอยู่เรื่อยก็ไม่ดีเหมือนกันนะ ต้องมีหิวบ้าง เพื่อจะได้เห็น ว่าความหิวของ สรรพสัตว์ในโลก ช้างวัวช้างม้าวัวควายหมูหมาเป็ดไก่ มนุษย์มนาที่มันหิวมันเป็นยังไง เราก็จะได้รู้นะ เพราะนั้นเราเป็นพระกรรมฐาน อยู่ในป่าดงพงไพ่ มาปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมบางทีก็นะ เราเคยทานอาหารมาหลายวัน ทานอาหารมาสามมื้อมาเป็นระยะยาวนาน มาอดให้ทานมื้อเดียวเนี่ย มันก็มีปัญหาอยู่บ้างแต่ที่ยังไงก็ตามนะ ก็ไม่เป็นไร เราฝึกนะทดลองดู เราจะได้รู้ชีวิตของ พระกรรมฐานพระอยู่ในป่าท่านปฏิบัติตนอย่างไร การเป็นอยู่อย่างไร สรุปแล้วก็คือพระกรรมฐานหรือว่าพระที่อยู่ในป่าท่านไม่ได้เน้นหนักเรื่อง การเรียนการศึกษามาก ไม่ได้เรียนบาล่ำ บาลงบาลีอะไร เพียงแต่เรียนรู้วิชา แต่ไม่เรียนไม่ได้นะ ก่อนที่เราจะเดินทางไปณสถานที่ใดเราต้องดูแผนที่ ต้องดูแผนที่ให้ถี่ถ้วนซะก่อนเราจะไปที่ไหนอย่างไร แต่เมื่อเรารู้แผนที่แล้วเราจะเดินไปถึงสู่จุดหมายปลายทางได้ นี้ก็เหมือนกันนะการจะปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม เราต้องศึกษาเรื่องแผนที่เรื่องปริยัติซะก่อน ควรจะรักษาศีลยังไงควรจะนั่งภาวนายังไง และก็ควรจะทำใจยังไง ควรจะคิดยังไงควรจะทำยังไงควรจะพูดยังไง อันนี้ก็เป็นเรียกว่าปริยัตินะ ในเมื่อเรารู้ปริยัติเป็นพื้นฐานพอสมควรแล้วก็ลงมือปฏิบัติ ลงมือปฏิบัติคือเราจะรักษาศีลยังไงปฏิบัติยังไงตามแนวแถวของพุทธศาสนาตามแนวแถวของพระพุทธเจ้า ที่พระพุทธองค์ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้กล่าวไว้ในพระไตรปิฎกนั่นนะ พอเราเกิดมาสุดท้ายภายหลังก็มีครูบาอาจารย์เป็นผู้นำประพฤติปฏิบัติอย่างสายหลวง พวกเราอยู่เดี๋ยวนี้ก็เป็นสายของหลวงปู่มั่น หลวงปู่เสาของหลวงตามหาบัว ที่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านแนะแนวแนะนำให้พวกเราประพฤติปฏิบัติ ควรจะคิดยังไงควรจะทำยังไงควรจะพูดยังไง อันนี้ก็เป็นแนวแถวที่ท่านศึกษา แนวแถวสืบทอดมาจนถึงพวกเรา ในเมื่อมาถึงพวกเราพวกเราก็ นำมาคิดนำมาพิจารณาการกรองไตรตรองโดยเหตุและผลแล้วมีเหตุผล ที่ท่านแนะแนวแนะนำมา จากนั้นเราก็ประพฤติปฏิบัติตาม จากนั้นก็ถึงจุดหมายปลายทางปริยัติปฏิบัติ ปฏิเวทคือถึงจุดหมายปลายทางแห่งการปฏิบัติ นี่แหละหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนานะศรัทธาญาติโยมพระเณรลูกหลานนะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพรเนอทนีเนออุทิศส่วนกุศลเนอพวกเราทุกท่านนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนาราสุยะธามณิโชติ ระสุยะธา ติโย วิวัชชะ ตุสัพพะโร โค วิน สตุมาเต ภาวัตวันตารายโย สุขีทิ ขายุโก ภาวะอภิวันทนาสิลิสานิจังวุธาปาจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุวัฏกาธนาวัฏกาสิริวัฏกายสวัฏกาภลวัฏ กา วันนาวัฏกาสุขาวัฏ กาโหตุสัพพทาทุกขาโรคาพยาเวลาโส กาสาตุจุปัตตวา อเนกา อันตรายาปิวินัสสันตุจเตสสะสยสิทธิทานังลาพังโตทิภาคยัง สิริอายุจวันโน จะโภคังวุฒิจยสวาสตวัต จาสีวสิทธิภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพปะเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสทาโสทิภาวัน ตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธ นุภาเวนัสทาโสทิภาวัน ตุเตภวตุสัพพมัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทาโสทิ ภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และหนังสือ e-book รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี @วัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ www.วัดป่านาคำน้อย .com สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา